ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังแห่งความมั่งคั่ง วันนี้ฉันจะส่งคำพูดอันศักดิ์สิทธิ์ออกไป เพื่อเรียกพลังเงิน ความมั่งคั่ง และการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ตั้งใจหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดตามฉันทีละประโยคนะคะ ด้วยพลังที่คุณเชื่อมั่นว่ากำลังเป็นจริง พร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ ชุดที่ห้า การสร้างรายได้แบบใหม่ ฉันสร้างรายได้จากสิ่งที่ฉันรัก ฉันสร้างรายได้จากสิ่งที่ฉันรัก ความสามารถของฉันมีมูลค่ามหาศาล ความสามารถของฉันมีมูลค่ามหาศาล ฉันสามารถหารายได้หลากหลายช่องทาง ฉันสามารถหารายได้หลากหลายช่องทาง ฉันมีไอเดียสร้างรายได้มากมาย ฉันมีไอเดียสร้างรายได้มากมาย ฉันเชื่อว่ารายได้ของฉันไม่มีขีดจำกัด ฉันเชื่อว่ารายได้ของฉันไม่มีขีดจำกัด ฉันขยายรายได้ของฉันในทุกทางที่เป็นไปได้ ฉันขยายรายได้ของฉันในทุกทางที่เป็นไปได้ ความสำเร็จทางการเงินเป็นเรื่องธรรมชาติของฉัน ความสำเร็จทางการเงินเป็นเรื่องธรรมชาติของฉัน รายได้ของฉันเติบโตพร้อมความสุข รายได้ของฉันเติบโตพร้อมความสุข ฉันเปลี่ยนงานอดิเรกให้กลายเป็นรายได้ ฉันเปลี่ยนงานอดิเรกให้กลายเป็นรายได้ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆทางการเงินเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆทางการเงินเสมอ และนี่คือหนึ่งร้อยคำพูดศักดิ์สิทธิ์ที่จะเปิดประตูการเงินใหม่ให้กับชีวิตของคุณ ขอให้ทุกคำที่คุณพูดในวันนี้ เปลี่ยนพลังภายใน และส่งเสียงของคุณออกไปยังจักรวาล ความมั่งคั่งกำลังเดินมาหาคุณแล้วนะคะ ขอบคุณตัวคุณ และเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ